สวัสดีครับ ของดีครับ นี่ครับ น้ำหนักประมาณสามกิโลครึ่งครับ สุดยอดขอบคุณมากครับป๊อกๆครับ กลับจากทะเลสดๆร้อนๆนะแล้วก็เข้ามาแล้วก็ ของดีครับของดี นะครับใหญ่ครึ่งเลยครับ ครึ่งของตัว คนที่รู้รู้ว่าเป็นปลาอะไรช่วยช่วยบอกผมหน่อยนะฮะ ครับเป็นปลาอะไรนะครับผมเองก็ ไม่ทราบว่าเป็นปลาอะไรนะ ปลา ปลาแบบนี้ครับทรงอย่างนี้นะครับ ใครทราบว่าช่วยช่วยบอกหน่อยนะครับ Good <laughs> จากทะเลสดๆครับ ไม่รู้เขาตัดยังไงนะ แต่ผมจะตัดอย่างเงี้ยนะ คมหรือเปล่า ไม่คมเท่าไหร่นะ หันส่วนหัวนะ ส่วนกลาง นะครับ ส่วนกลางครับ นี่ครับ ส่วนกลางครับ เนื้อสดๆอย่างเงี้ย สดกว่านี้ก็ ต้องในทะเลเลยนะ ครับ โอ้โหแข็งแข็งอย่างมาก สดๆร้อนๆนะครับ นี่ก็ของเพื่อนให้มานะก็ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรนะ แต่ว่าน่าจะเป็นโฉมงามหรือว่าอะไรสักอย่างแหละนะ คนที่รู้ก็ช่วย คอมเมนต์หน่อยนะ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณสามกิโลกว่านะนะครับ สามกิโลสามกิโลเศษๆนะ ชั่งแล้วเมื่อกี้นะครับ นะครับก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็ได้ปลามาแล้วก็ ไม่รู้จะไปทำอะไรต่อ ยังคิดไม่ออกนะครับ เดี๋ยวค่อยดูแล้วกันว่าเป็นยังไงนะ ครับหั่นเป็นชิ้นๆอย่างนี้นะครับ ส่วนหัวนี่ผม ก็ จะลองผ่าครึ่งดูนะครึ่งผ่าครึ่งอย่างเงี้ยนะ แต่กำลังคิดอยู่ผ่ากับเครื่องดีว่าผ่ากับมีดนะ เพราะมีดไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะครับผ่ากับเครื่องคือผ่ากับเลื่อยนะปื๊ดอย่างเงี้ยนะครับ ก็ลองดูนะครับ โอเค ผ่ามีดแล้วกันครับ เรื่อยรู้สึกว่ามันยากเดี๋ยวรับมีดเนี่ยผ่าให้คมเลยครับ โอเคครับ ได้ครับได้ครับ ผ่าหัวแบบง่ายๆนะฮะตามปัจจุบันคนนอนเปลครับ ผ่าแบบนี้นะครับ ง่ายครับ แต่ไม่ต้องคมนะไม่ต้องคมหน่อยนะครับ ครับแบบออกครับ ครับเปิดดีครับ ผ่ากลางผ่าหัวเปิดนะครับ ส่วนที่แข็งๆเนี้ยตัดต่อนะ แข็งมากนะครับก็ โอเค ส่วนหัวผ่ากลางครับผ่าเรียบร้อยนะครับผ่าแล้วนะครับผ่ากลางนะครับ ก็เครื่องในทั้งหมดก็ทานได้นะครับ ส่วนคลิปวันนี้ก็ ผมก็ต้องจบ เพียงเท่านี้นะครับครับ สามกิโลสามกิโลเศษๆนะ ขอบคุณ เพื่อนๆนะที่ส่งมานะครับ กลับจากทะเลฮะกลับมาตอนเช้านะครับแล้วก็ให้ผมนะ โอเค ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปครับจากคนนอนเปลครับ